ต่อไปข้อที่ 8 ข้อที่ 8 กำหนดให้ A เท่ากับ 7 5 เซตว่าง จงหา power set A power set A ก็คือเซตของ subset โอเคครับ เริ่มต้นเราก็เขียนปีกาก่อน เป็นเซตของ subset จากนั้นเราก็มาเขียน subset ของ A ตัวแรกนะครับ ก็คือเช่นเดิมครับ เป็นเซตของ 7 ก็คือเอาสมาชิกของ A มาใส่ปีกาทีละตัวก่อน เซตของ 7 เซตของ 5 แล้วก็เซตของเซตว่าง พอใส่ทีละตัวเสร็จก็จับคู่กันก็เป็น 7 กับ 5 7 กับเซตว่าง แล้วก็ 5 กับเซตว่างนะครับ ทีละ 2 เสร็จแล้วก็ทีละ 3 ก็จะเป็นเซตของ 7 5 แล้วก็เซตว่าง โอเคหมดแล้วก็ปิดท้ายด้วยเซตว่างตัวสุดท้าย แล้วก็ใส่วงเล็บปีกาปิดท้าย เราก็จะได้ power set ของ A นะครับ